เคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลตั้งแต่ยังเด็ก บางคนเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่าง มีอำนาจวาสนา มีบารมี อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน คนที่เกิดในราศีมังกร ชีวิตพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ ในปี พ.ศ. 2568 คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน เพราะบุญบารมีสร้างสะสมมาไม่เท่ากัน บางคนตั้งใจทำบุญตั้งแต่อดีตชาติ มาในปี พ.ศ. 2568 ตัวของพวกท่านมีโชคมีลาภ มีทรัพย์มีสินครั้งใหญ่ ทำให้ชีวิตของพวกท่านนั้นโดดเด่นและเปลี่ยนแปลง หยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด นับจากวันนี้เป็นต้นไป ตัวของพวกท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาประจำปี พ.ศ. 2568 จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อำนาจ ชีวิต วาสนา ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ชีวิตของท่านนั้นจะพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ จนตัวของพวกท่านแทบไม่เชื่อกันเลยทีเดียวว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คนใดก็ตามที่เกิดในราศีมังกร ชีวิต อำนาจวาสนาบารมีของท่านจะเปลี่ยนแปลง จะพลิกเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี บารมีของท่านก็จะโดดเด่น สมหวังทุกสิ่งทุกประการอย่างแน่นอน นับจากวันนี้เป็นต้นไป จะรวยพุ่งรวยกระจาย รวยแบบกระซากไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ดวงชะตาชีวิตของท่านถึงเกณฑ์แล้วที่จะได้จับเงินแสนเงินล้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน สุขภาพและความรัก อำนาจวาสนาบารมีล้นฟ้า ปี พ.ศ. 2568 ตัวของพวกท่านจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถป้ายแดง อำนาจวาสนา บารมี ชื่อเสียง การทำธุรกิจค้าขาย ก็จะปัวปังอลังการ จนตัวของพวกท่านนั้นอึ้งกันทั่วทุกสารทิศอย่างแน่นอน ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เด็ดขาด เพราะชีวิตของพวกท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค นับจากวันนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ให้ตัวของพวกท่านนั้น ตั้งจิตตั้งใจฟังให้ดีๆ บารมีของท่านจะมีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต นับจากวันนี้เป็นต้นไป จงพิมพ์คำว่าสาธุ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นพลังแห่งบุญ ขออำนาจวาสนาบารมี บังเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้มีชีวิตที่ดี สุขสมหวัง ทุกเรื่อง ทุกอย่าง ทุกประการ นับจากวันนี้เป็นต้นไป รวยพุ่งรวยกระจาย ถ้าพร้อมแล้ว เชิญติดตามรับชมรับฟังการทำนายแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย สวัสดี สวัสดีทุกๆ ท่าน ที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ความมั่นคง ความโชคดี บารมีปรากฏขึ้นแล้ว ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง เพราะตัวของพวกท่านนั้นจะมีโชคครั้งใหญ่ ดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เป็นคนที่มีโชคมีลาภ มีบุญญาบารมี ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม โชคลาภบารมีจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุญวาสนาบารมีแต่เก่าก่อน ได้ดลบันดาลโชคลาภ ดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น มีดวงชะตามหาเศรษฐี มีดวงชะตามหาเงินแสนเงินล้าน มาในบัดนี้ ปี พ.ศ. 2567 ดวงชะตาวาสนาของท่านได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าตัวของท่าน คิดเงินก็จะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง บารมีล้นเหลือ จะมีรถป้ายแดง ตัวของพวกท่าน ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขาย ด้านการเงินการงาน ก็จะมีความราบรื่น มีความปลอดภัย มีความผาสุก ตัวของพวกท่าน และคนที่ท่านรักนั้น ก็จนไม่เชื่อว่าตนเองจะมีบุญญาบารมีขนาดนี้ แต่บอกไว้เลยว่า คนใดก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้ว แสดงว่าบุญญาบารมีของพวกท่านนั้นได้เปิดแล้ว ขอเพียงตัวของพวกท่านตั้งจิตให้แน่วแน่ในการติดตามรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ รับเอาโชคเอาชัย รับเอาพร รับเอาบารมีเงินแสนเงินล้านในครั้งนี้ ให้ตัวของพวกท่านน้อมจิตให้แน่วแน่ ตั้งใจฟัง แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ รับเอาโชคเอาชัย รับเอาพร จากการทำนายทายทักในครั้งนี้ ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้น ให้ตัวของพวกท่านเคลียร์ปัญหา เคลียร์ความรู้สึกให้แน่วแน่ ให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตให้ตั้งมั่น แล้วตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้าน ด้านการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ เป็นคนที่บ้าบิ่นในการทำการทำงาน ตัวของพวกท่านจึงจะมีเงินแสนเงินล้าน คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้านในท้ายปีนี้ เพราะว่าตัวของพวกท่านจะมีงานใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่า ตนเองจะโชคดี มีบุญญาบารมีขนาดนี้ แต่บอกไว้เลยว่า งานใหญ่ก็สำคัญ แต่สุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุด คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ให้ตัวของพวกท่านพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะงานใหญ่ต้องใช้แรง ใช้สมอง ใช้ความรู้ความสามารถ ฉะนั้นแล้วการพักผ่อนให้เพียงพอนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุด ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างรีบด่วน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะสุขภาพของท่านนั้นมีความแข็งแรง ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่บุกบืน สู้ชนต่อหน้าที่การงานมากเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อน ให้ตัวของพวกท่านปรับเวลาในการพักผ่อนให้ดีๆ เพราะบารมีเงินแสนเงินล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างเคียงคู่กันไป ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การงาน สุขภาพและความรัก ต้องเคียงคู่กันไปแบบสมดุล ตัวของพวกท่านจึงจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ด้านการเงิน ตัวของพวกท่านนั้นถือว่าโดดเด่นสุดๆ ในรอบหลายปี ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ชะตาชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นฝ่ามือ จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่า ด้านการเงินนั้น หนึ่ง ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขายทางออนไลน์หรือออฟไลน์ ผู้คนจะสนับสนุนตัวของพวกท่าน เพราะคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เป็นคนซื่อสัตย์เที่ยงตรง จึงมีคนสนับสนุน เชื่อถือ แล้วตัวของพวกท่านก็ชอบช่วยเหลือคน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ให้ตัวของพวกท่านยึดถือการสร้างคุณงามความดีเอาไว้ เพราะสังคมนั้นจับจ้องมองคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำดีหรือทำร้าย ผู้คนหรือสังคมก็จะรับรู้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะสามารถประสบผลสำเร็จได้ ฉะนั้นแล้ว ใครที่รับชมรับฟังมาถึงจุดนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะพวกท่านก็คงจะได้รับรู้เคล็ดลับ วิธีการทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ และฟังคลิปนี้จนจบ แสดงว่าตัวของพวกท่านมีความอดทน มีความอดกลั้นสูง ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะพบกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ก็จะสามารถผ่านผ่าอุปสรรคนั้นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวออกมานี้ไม่ได้พูดเล่นๆ เพราะเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ตัวของพวกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เพราะการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ในครั้งนี้ 9 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คนใดก็ตามที่ไม่เชื่อ ก็ห้ามลบหลู่ ตำราโหราศาสตร์เป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ผู้คนให้ความเคารพนับถือตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ก็ให้มันสมพงษ์การกระทำ ดวงชะตาวาสนาได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้ว อีกประการหนึ่ง คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ อาจจะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง บารมีของพวกท่านจะล้นเหลือ ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ก็อย่าลืมหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้ว ให้ตัวของพวกท่านรำลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ท่านเคารพนับถือ เอาไว้ให้ดีๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคลาภบารมีในครั้งนี้ ก่อนจบคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อหมอได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ โดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคลาภบารมีแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง